ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา สาธิตวิธีการซ่อมนะครับ คือเป็นการซ่อมดีกว่า คือจอไม่ได้เสียนะ แต่สังเกตครับ มันจะเป็นจุดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นจุดขาวๆนะครับ ตอนแรกมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ มันมีแค่อันเดียวนะ มันก็จะค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ เต็มหน้าจอไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการซ่อมให้ดูนะครับโดยปกติแล้วจอพวกนี้มันจะมีตัวกระจายแสงข้างหลังครับ ไอตัวกระจายแสงเนี่ยมันจะติดอยู่กับแผ่นปริ้นนะครับ ที่เป็นเรียงเป็นแถวอยู่ แล้วก็ไอแผ่นไอตัวเนี้ยตัวกระจายแสงเนี่ยมันหลุดครับ มันเลยทำให้แสงเนี่ยมันมากระจุกกันเป็นจุดๆแบบนี้นะครับผมครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ครับวิธีการซ่อมขั้นแรกเลยนะครับ คือเราต้องถอด ตัวฝาหลังออกนะครับผมแล้วก็ต้องถอดแผ่น อุปกรณ์ข้างหลังจอออกให้หมดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นทีละขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับ คือมันไม่ยากแต่อาจจะยุ่งนิดนึงเพราะน็อตมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ครับขั้นตอนแรกนะครับ คือเราต้องหา ฟูกหรือว่าวัสดุนิ่มๆนะครับ มาลองนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาหน้าจอพลิกลงไปแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็ต่อมาให้เราถอดน็อตทุกตัวนะครับเนี่ยครับทุกตัวเลยที่อยู่ข้างหลังเครื่องเพื่อที่เราจะถอดฝานี่ออกมานะครับ ก่อนถอดอันนี้มันก็ต้องถอดตัวขาตั้งก่อนนะครับ ส่วนทีวีที่ผมเอามาซ่อมเนี้ยจะเป็นของ LG นะครับ 42 นิ้วนะครับ ผมเป็นสมาร์ททีวีเนาะรุ่น 42LB 650T นะครับผมหรือว่าจะเป็น LG รุ่นอื่นก็ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะเวลาซ่อมนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไอตัวกระจายแสงเนี่ยมันชอบหลุดนะครับ เพราะว่าความร้อนที่เราใช้งานเปิดเครื่องอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้กาวมันเสื่อมพอเสื่อมปุ๊บมันจะหลุดนะครับ ก็พอเราแกะน็อตเสร็จนะครับ เราก็จะถอดฝาหลังออกมาได้แบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ยถอดมาก็จะเห็นข้างหลังเครื่องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือถอดฝาหลังมาแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะต้องถอดชิ้นส่วนพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ผมนะครับ พวกแผงอะไรพวกนี้ถอดออกให้หมดเลยเพื่อที่จะเอาไอตัว กระจายแสงที่อยู่ข้างหลังแผงนี้ออกนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ต่อมาให้เราถอดน็อตตรงนี้นะครับผมแล้วก็จำตำแหน่งจำสีของน็อตไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าอย่างตัวนี้เวลาใส่นะครับน็อตก็จะเป็นสีดำนะครับ ข้างในนี้จะเป็นสีขาวก็แต่ละรุ่นจะต่างกันไปนะครับ ก็ให้เราจำตำแหน่งของน็อตไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของความสั้นยาวที่ไม่เท่ากันนะครับผมเดี๋ยวผมแกะน็อตอันนี้ออกแล้วนะครับ ผมก็จะถอดไอ้แผงตัว control ข้างล่างออกนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะติดซ็อกเก็ตอยู่นะครับ เวลาถอดซ็อกเก็ตก็ให้เราบีบข้างนะครับ แค่นี้เองครับ บีบข้างแล้วก็เขย่าออกนะครับ
อุ้ยระวังตก
อันนี้ก็คือว่าผมถอดออกมาแล้วนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ต่อมาผมจะถอด2อันนี้นะครับ ถอดออกเพราะว่า อาจจะไม่ต้องใช้นะครับ จะได้ดูโล่งๆ แล้วก็ใส่แพรนะครับ ต้องถอดออกด้วยนะครับ ใส่แพรถอดง่ายครับ ก็แค่ปลดอันดำนี้นะครับ แค่นี้ เอาเล็บสะกิดขึ้นมานิดนึงนะครับ ขึ้นมาเบาๆนะครับ
ยาวดูยาว
แค่นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนนี้นะครับ ปึ๊บแค่นี้เองนะครับ ปลดออกมาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งมันนะเพราะเดี๋ยวเราต้องถอดแผงอันนี้ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะทำการปลดแผงอันนี้ออกโดยรอบนะครับ ครับต่อมานะครับก็ให้เราปลดล็อกอันนี้จะเป็นสายไฟที่เอาไปเลี้ยง เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นสายไฟที่เอาไปเลี้ยงในส่วนของ LED นะครับหรือว่าไฟแบ็คไลท์ข้างหลังที่มีปัญหาตอนนี้นะครับผมนะครับเราก็ปลดออกมานะครับบีบนะครับบีบแล้วดึงขึ้นมาตรงๆนะแค่นี้นะครับผมโอเค ครับตอนนี้ผมก็ถอดฝาครอบตัวแผงวงจรออกมาแล้วนะครับตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสายแพรที่เข้าไปเลี้ยงหน้าจอนะครับตรงนี้ต้องระวังมากนะครับแต่ไม่ได้แกะยากนะ ใช้ความระวังนิดนึงนะครับผม ครับอันนี้ตอนนี้เราก็ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับผมสิ่งที่ควรระวังตอนถอดฝาครอบนี้นะครับมันจะมีล็อกตรงนี้อยู่นะครับให้เราค่อยๆปลดนะครับผมให้ปลดทีละตัวอย่างนี้นะครับผมนะครับ พอปลดเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันจะมีรางสายแพรเนี้ยอันเนี้ยสิ่งที่ต้องระวังให้มากเลยคือตรงนี้นะครับผมนะครับก็ระวังนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสัญญาณที่ไปเลี้ยงภาพนะครับผมจะไม่ได้ถอดยากนะแค่ระวังเท่านั้นเองนะครับผมนะครับแค่นี้แผงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปลดอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะยกฝาอันนี้ออกนะครับผมเพื่อที่เราจะไปเอาตัว หลอดที่มันหลุดกลับมาติดที่เดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำต่อเลยนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้ถอดน็อต ด้านข้างมันจะมีน็อตข้างๆรอบๆนะครับรอบๆจอตรงนี้เราถอดให้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวกรอบอันนี้มันจะยึดอยู่กับโครงของหน้าจอนี้นะครับผมเราต้องถอดเพื่อที่เราจะยกฝาอันนี้ขึ้นนะครับผมทำการปลดตัวสายแพรนี้ ออกมาด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเวลายกเนี่ยมันจะดึงนะครับต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับโอเคละเดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะงัดนะครับผมโดยใช้เหล็กไม่ใช่เหล็กสิเป็นพลาสติกงัด แกะเครื่องนะครับผมนะครับเราก็จะสอดเข้าไปตามล็อกของเขาแบบนี้นะครับสอดแล้วก็ค่อยๆปลดทีละอันปลดปลดปลดจนเราถอดฝานี่ออกมาได้นะครับผม ครับตอนนี้ผมก็แกะออกมาเสร็จแล้วนะครับเราจะแกะแล้วเราจะหยุดไอ้แผ่นนี้ไว้ตรงนี้นะครับอย่าไปยุ่งอะไรมันนะครับเพราะว่าเขาจะมีแผ่นฟิล์มที่เรียงชั้นสีไว้อยู่นะครับผมนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าจออยู่ข้างหน้านะครับเราจะไม่ยุ่งกับตรงนี้ไอ้สิ่งที่มันมีปัญหาคือตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับว่ามันหลุดมาเพียบเลยครับ นะครับไอ้ตัวนี้แหละคือเป็นตัวที่กระจายแสงครับเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ราง LED ไงทุกอันเลยครับเราอันนี้คือเราแกะมาแล้วแผงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราเช็คดูว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอันไหนจับแล้วหลุดคือดึงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดใหม่ทีเดียวนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเราประกอบกลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะหลุดอีกนะครับจะเสียเวลานะครับแล้วก็ให้เราดึงดูจับเบาๆนะครับถ้ามันหลุดก็คือถอดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยหลุดก็ถอดนะครับอ่ะหลุดก็ถอดเลยเนี่ย หลุดทุกอันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการติดเข้าไปใหม่ทุกอันแล้วเดี๋ยวเราก็จะประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการติด ไอ้เจ้าตัวเม็ดกระจายแสงอันเนี้ย ให้มันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ครับที่ผมจะใช้ซ่อมก็คือผมจะใช้เป็นกาวร้อนนะจริงๆไปใช้เป็นอีพ็อกซี่ก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้หยอดนิดเดียวนะครับนะครับแตะไปตามจุด ดำๆเนี่ยครับตรงนี้นะครับจุดดำๆแล้วเราก็จะแปะมันกลับเข้าไปที่เดิมนะครับเนี่ยจะเป็นจุดกลมๆเนี่ยเอากาวแตะกับปลายไม้ก็ได้นะครับแล้วก็จุดเข้าไปตรงนี้นะครับผมให้กลับไปติดเหมือนเดิมนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ติดเสร็จแล้วนะครับ1แถวนะครับไอ้ตรงที่มันหลุดอย่างนี้คือยังไม่ได้ติดนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการค่อยๆติดไอ้พวกนี้กลับไปที่เดิมนะครับคือที่มันหลุดเพราะว่าหลอดพวกนี้มันมีความร้อนครับพอมีความร้อนปุ๊บเนี่ย กาวมันเสื่อมมันก็หลุดนะครับผมนะครับระบบของจอ LCD ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้หมดนะครับจะมีแบ็คไลท์ข้างหลังจอนะครับเนี่ยที่มีปัญหากันเยอะๆก็คือตัวนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตทำต่ออีก3แถว นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะประกอบกลับนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ประกอบเข้าไปเสร็จหมดแล้วนะครับทุกดวงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะรอให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปประกอบกับ บนจอ ที่เดิมนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูซิว่าตอนประกอบเสร็จแล้วเนี่ย จะสามารถเปิดแล้วมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็ผมรอจนแห้งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการประกอบกลับไปที่จุดเดิมนะครับผมก็ประกอบก็ทำย้อนกลับไปเหมือนกับตอนที่เราแกะนะครับผมแต่ว่าขั้นตอนนี้คือ อาจจะต้องระวังเรื่องสายแพรตรงนี้นิดนึงนะครับผมเวลาเราจะใส่เข้าไปเราก็ต้องพับออกมาก่อนนะครับผมนะครับระวังเรื่องสายแพรตรงนี้นิดนึงเวลาเราใส่เข้าไปเราก็พับออกมาก่อนนะครับมันจะได้ไม่ไปทับสายแพรตรงนี้ขาดนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะครับประกอบไม่ยากแต่แค่ต้องระวังเท่านั้นเองครับโอเคล่ะเดี๋ยวผมจะไปประกอบต่อเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จ หมดแล้วนะครับ ก็เหลือจะจ้ำสายไฟเนาะเราก็เสียบสายไฟกลับไปที่เดิมครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ปัญหาที่เราเจอคือไอตัวกระจายแสงที่ใสๆครับ ที่เราใส่ไปตอนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ มันหลุดแค่นั้นเองครับ แล้วก็ติดกาวกลับไปแล้วก็ประกอบไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง เปิดดูอีกทีนึงว่ามันจะหายไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดเทสกันดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วนะครับ หายแล้วไม่มีจุดเลยนะครับ เดี๋ยว ผมไปปิดไฟน่าจะได้มองชัดๆครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดเทสดู แล้วนะครับ ก็ไม่มีจุดที่เป็นจุดขาวๆมาให้กวนสายตาแล้วนะครับ ก็ ถือว่าซ่อมแล้วใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ผมก็ ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังเจอปัญหาทีวีที่มันเป็นจุดเหมือนของผมตอนแรกๆอยู่ครับ ก็ลองใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบของผมดูก็ได้นะครับผมนะครับสำหรับอันนี้ผมไม่ใช่ช่างนะ ผมก็มา DIY แกะมาดูแล้วก็มาทำเองดูนะครับ ปรากฏว่าก็หายตามปกติแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับผมก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆกันบ้างนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับบ๊ายบาย